สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของปักแรกเดือนเมษายน 2566 กันนะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมถุนค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมเป็นจนถึง 20 มิถุนายนนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีสามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะในส่วนของ Moonology ค่ะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ ช่วยเปิดทางให้กับชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ ขอไพ่หนึ่งใบจาก Moonology เป็นภาพรวมของชาวราศีเมถุนในช่วงของปักแรกเดือนเมษายนค่ะ A Fiery Climax Approach นะคะ Full Moon in Aries ค่ะ พลังงานร้อนแรงมากๆนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของการรอคอยนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่นะคะ โปรเจกต์งานนะคะ การเริ่มงานใหม่ การศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เงินทุนเงินกู้ต่างๆ การเปิดตัว product นะคะ การที่จะได้ก้าวข้ามไปเป็นหัวหน้าเจ้านาย leader นะคะ ผู้นำขององค์กรหรือสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยมากับพลังงานที่ร้อนแรงมากๆนะคะ ในปักแรกเดือนเมษายนนี้นะคะ ร้อนเหมือนกับสภาพอากาศของเมืองไทยในตอนนี้เลยนะคะ หัวร้อนด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ ความใจร้อนหัวร้อนต่างๆเอาไว้นะคะ ยังไงเนี่ยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้ว ผลลัพธ์ที่ดีรอคอยคุณอยู่แน่ๆค่ะ เป็นพลังงานที่ มีไฟโชกโชนมากๆนะคะ ในเรื่องของ passion นะคะ ในเรื่องของแรงกายแรงใจมาเต็มมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนในปักนี้ค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ในส่วนของการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ มาดูกันว่า ในเรื่องของการงานและการเงินของชาวราศีเมถุนนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในปักนี้ Hangman ค่ะ โอ้ The Lovers นะคะ แล้วก็ Eight of Swords นะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยน่าจะ ยังคงต้องรอคอยนะคะ ในสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ของคุณนะคะ ไปเห็นในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือ connection นะคะ ทางเลือกอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวคุณนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะที่คุณจะได้รับ connection นะคะ ข้อเสนอใหม่ๆในด้านอาชีพการงานนะคะ ตัวเงินที่คุณมองว่ามันว้าวและน่าสนใจมากๆนะคะ แต่ว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะมี ภาระหน้าที่ความจำเป็นอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะเลือกในสิ่งนั้นได้นะคะ หรือยังคงคิดไม่ตกนะคะ ว่าควรจะเลือกทางไหน คว้าโอกาสนี้เอาไว้ดีไหมนะคะแต่ในสิ่งเดิมๆที่คุณอดทนอยู่เนี่ยนะคะ มันก็เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะเผชิญกับในเรื่องของหน้าที่การงานที่บั่นทอนสุขภาพของตัวคุณนะคะ ความเครียดออฟฟิศซินโดรมนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆนะคะ ที่ยังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านไปนะคะ แล้วก็เลือกในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณนะคะ หรือทางเดินใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะ ตรงนี้โอกาสมาถึงแล้วนะคะ คุณจะต้องถามตัวเองแล้วว่าสิ่งเดิมๆที่คุณมีอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตคุณในระยะยาวไหม ถ้าคำตอบคือไม่เนี่ย เตยแนะนำให้ลองนะคะในสิ่งใหม่น่าจะดีกว่าสำหรับคุณนะคะ ถ้าใครมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจที่ค่อนข้างสำคัญในช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ คุณก็จะได้ในเรื่องของคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะ ด้านความเครียดนะคะ ออฟฟิศซินโดรมอย่างที่บอกไปนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะเตยคิดว่าคุณน่าจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยอยู่เนี่ยได้รับผลตอบแทนมาแล้วนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการที่จะเอามันมาใช้อย่างเต็มที่อย่างมีประโยชน์กับชีวิตเนี่ย คุณอาจจะยังคิดไม่ออกนะคะ ว่ามันควรจะต่อยอดไปในทิศทางไหนนะคะ ได้รับมาแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเอาไปทำอะไร เพราะว่าตัวคุณอาจจะยังไม่ได้มีแผนการอะไรในการที่จะต่อยอดมันอย่างชัดเจน ขาดเป้าหมายในชีวิตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้ายังคิดไม่ออกไม่จำเป็นที่ต้องรีบร้อนค่ะ ใช้การวางแผนไปก่อนก็ได้นะคะ ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่มันจำเป็นกับหน้าที่การงานของคุณหรือการพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วเดี๋ยววันเวลาจะช่วยคุณนะคะ ในการที่จะได้คำตอบในการที่ว่าคุณจะต้องเลือกไปในทิศทางไหนกับชีวิตนะคะ หรือการเงินการลงทุนที่คุณได้รับมานะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะต้องเสียเงินไปกับหนี้สินนะคะ ภาระเก่าๆเดิมๆนะคะ ที่มันวนกลับเข้ามาและทำให้ตัวคุณเนี่ยต่อให้มีในเรื่องของการเงินที่ดี ก็อาจจะต้องใช้จ่ายออกไป ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ในการทำงานในเรื่องของการเดินทางก็ด้วยนะคะ ระวังตรงนี้ว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการดีเลย์นะคะ การตกหล่นของเอกสารนะคะ ระหว่างการเดินทางสิ่งสำคัญสำคัญนะคะ ระวังตรงนี้มันอาจจะทำให้ตัวคุณต้องเสียเงินส่วนต่างต่างๆ หรือทดแทนในสิ่งที่คุณทำหายไปนะคะ ระวังตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันในส่วนของ ความรักนะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศี เมถุนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน ขอดูว่าในปักแรกเดือนเมษายนนี้ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครไหมนะคะ Eight of Swords นะคะ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ The Hermit ค่ะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีความพยายามในการที่จะได้พบได้เจอได้สานสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกันมาระยะเวลาค่อนข้างนานแล้ว คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ในปักนี้คุณจะยังคงรู้สึกแบบเดิม ก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่ามันก็ยังเหมือนเดิม อาจจะไม่มีทางเป็นไปได้ด้วยซ้ำนะคะ คุณก็อาจจะเลือกในการที่จะขออยู่แบบสันโดษอย่างมีความสุขจะดีกว่านะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในปักนี้นะคะ การอยู่คนเดียว การทำอะไรคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวทำให้คุณสบายใจมากกว่าที่จะเอาใจไปยึดติดกับใครนะคะ ใครที่คาดหวังนะคะ ในเรื่องของการที่จะมีคู่นะคะ กดดันตัวเองมากเกินไปไม่ดีนะคะ ในที่สุดแล้วเนี่ยในช่วงกลางเดือนเมษายนคุณจะค้นพบได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สงบก็คือการได้อยู่แบบสันโดษนะคะ ได้ทำในสิ่งที่คุณชื่นชอบ งานอดิเรกนะคะ อะไรต่างๆ คุณได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็อาจจะได้พิจารณาเรื่องของสังขารการปล่อยวางนะคะ ได้มากขึ้นด้วย ค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายในนะคะ อาจจะใช้เวลากับการศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองในด้านของจิตวิญญาณด้วยนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนในปักแรกของเดือนเมษายนนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ โอ้ Eight of Swords ออกมาอีกแล้วนะคะ Nine of Cups ค่ะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย ค่อนข้างที่จะไกลกันในช่วงนี้นะคะเพราะว่า ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีความจำเป็นทางด้านหน้าที่การงานนะคะที่จะต้องไกลกันนะคะอยู่ห่างไกลกันนะคะคนละพื้นที่คนละประเทศนะคะ ก่อนหน้านี้จริงๆเตยมองว่าตัวคุณเองเนี่ยสบายๆนะคะกับความสัมพันธ์นี้ไม่ว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบไหนจะได้เปิดตัวกันอย่างจริงจังไหมหรือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะคะแต่ว่าในช่วงของปักแรกเดือนเมษายนนี้ค่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่ามันยิ่งนานวันมันก็จะยิ่งรู้สึกทรมานนะคะคุณเนี่ยอาจจะมีการ take action การพูดการสื่อสารอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรักของคุณได้รู้ว่าคุณต้องการการพัฒนาความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะการพูดคุยกันในปักนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆไม่ว่าชาวราศีเมถุนต้องการให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหนขอให้เลือกใช้คำพูดให้ดีนะคะให้ตรงกับความรู้สึกของตัวคุณนะคะเปิดเผยความรู้สึกออกมานะคะแล้วคุณจะได้รับความร่วมมือจากคนที่คุณรักค่ะเขาจะช่วย support คุณไม่ว่าคุณจะต้องการความสัมพันธ์นี้หรือไม่นะคะคุณจะเห็นทิศทางนะคะในการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือเลือกที่จะไปต่อเองคนเดียวนะคะแต่ค่อนข้างที่จะเป็นผลบวกนะไม่ว่าคุณจะเลือกในทิศทางไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าใครที่ไกลกันนะคะอยู่แล้วนะคะก็จะมีในเรื่องของการวางแผนการเดินทางการใช้เวลาร่วมกันหรือการโยกย้ายนะคะถิ่นฐานถิ่นที่อยู่นะคะในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อในอนาคตอย่างมั่นคงราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวนะคะเรื่องของกับดักความคิดเดิมๆนะคะคุณอาจจะเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะไม่ชัดเจนมาก่อนแต่ว่าในตอนนี้สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปแล้วเมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงของปักแรกเดือนเมษายนนี้ค่ะ โอ้ Empress ค่ะแล้วก็ Devil ค่ะ ช่วงนี้นะคะแนะนำให้คุณทำบุญกับบุพการีของคุณบรรพบุรุษของคุณนะคะใครที่คุณแม่คุณพ่อนะคะยังมีชีวิตอยู่นะคะ อาจจะหาเวลาไปดูแลท่านไปกราบเท้าท่านขอพรจากท่านนะคะ หรืออาจจะชวนท่านนะคะทำบุญทำทานร่วมกันนะคะเป็นในเรื่องของการให้ทานนะคะแม่และเด็กนะคะ ชวนท่านนะคะไปสักการะขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะไม่ว่าคุณจะทำบุญทำทานในรูปแบบใดก็ตามนะคะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเสริมพละกำลังนะคะทางด้านจิตใจแล้วก็กำจัดพลังงานลบนะคะแนะนำขอพรกับองค์พระแม่กาลีนะคะหรือพระราหูก็ได้นะคะตามแต่ที่คุณถนัดได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในส่วนของเลขมงคลเลขนำโชคให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ในปักแรกเดือนเมษายนนี้ค่ะ หมายเลข4นะคะ แล้วก็หมายเลข0ค่ะ หมายเลข40นะคะ ช่วยส่งเสริมคุณในเรื่องของความมั่นคงนะคะโชคลาภนะคะ ทางด้านการงานการเงินจากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนชาวต่างชาติค่ะ หมายเลข40นะคะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนสุดท้ายค่ะ ด้วยไพ่ Angel Answer นะคะ มาดูกันว่าจักรวาลนะคะ อยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณผ่านไพ่ Angel Answer นะคะ ชาวราศีเมถุน A year from now ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ แต่เด่นๆน่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะอีก1ปีหลังจากนี้ค่ะ มันจะเกิดขึ้นนะคะ คู่แท้นะคะ คู่บุญคู่บารมีอะไรของคุณที่คุณรอคอยหรือเคยอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะจักรวาลจะจัดสรรให้คุณสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาหาคุณแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลาสักหน่อย แต่เตยมองว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณรอคอยแน่ๆนะคะ A year from now ค่ะโอเคค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเตยฝากเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในโปรเจกต์ PICHORO นะคะ Wallpaper เสริมดวงนะคะ ในตอนนี้ก็มีคอลเลกชันพระแม่ลักษมีออกมาแล้ว เริ่มต้นในราคา 129 บาทเท่านั้นนะคะ รับรองนะคะ ในเรื่องของความสวยงามนะคะ ในการใช้งานจริงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นสิริมงคลนะคะ เนื่องจากว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เตยดูแลและออกแบบโดยตรงนะคะ ในเรื่องของพระแม่ลักษมีก็มีการร่วมบุญนะคะ หล่อองค์พระแม่ลักษมีร่วมกับเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความปังความสิริมงคลรอคุณอยู่ในราคา 129 บาทแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเตยฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ